สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูป๊อปในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องคำอุทานสื่อสารอารมณ์ หรือเรียกสั้นๆว่าคำอุทานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านบทร้อยกรองกันก่อนที่เราจะไปรู้ว่าคำอุทานเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ซึ่งบทร้อยกรองนี้เนี่ย ชื่อว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านบทร้อยกรองพร้อมๆกันเลย เอ๊ะ ใครมากดกิ่ง อ๋อ ผู้หญิงคนข้างบ้าน อ้าว ใหญ่ไม่เบิกบาน โถ รำคาญเสียงเพลงดัง อุ๊ยตาย เกือบเสียเพื่อน เฮ้อ เพียงเตือนให้ระวัง ขอโทษที่พลาดพลั้ง อยู่ใกล้กันต้องเกรงใจ นักเรียนลองสังเกตคำนะคะ สีแดงๆที่ครูป๊อปทำไว้เนี่ย คำเหล่านี้เนี่ยเป็นคำอุทานนั่นเองนะคะ มีคำว่า เอ๊ะ อ๋อ อ้าว โถ อุ๊ยตาย เฮ้อ นักเรียนจะเห็นได้ว่าแต่ละคำของคำอุทานเนี่ยจะแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกที่มันแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำอุทานดีกว่าจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คำอุทานคือคำชนิดหนึ่งที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด เช่น แสดงความสงสัย ดีใจ ตกใจ โกรธ ประหลาดใจ เจ็บปวด หรือว่าสงสารนั่นเองนะคะ คำอุทานเนี่ยมักจะอยู่หน้าประโยคและมีเครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับหลังคำอุทานนั้นด้วยนะคะ และคำอุทานเนี่ยไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยคนะคะ คำอุทานเนี่ยจะทำให้ผู้ฟังหรือว่าผู้อ่านเนี่ยรู้ว่าผู้พูดหรือผู้เขียนมีความรู้สึกอย่างไรนั่นเองนะคะ และในการพิจารณาความหมายของคำอุทานเนี่ยต้องพิจารณาให้สัมพันธ์กับเนื้อความของประโยคด้วยนะคะ ที่ตามหลังคำอุทานนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชนิดของคำอุทานแสดงอารมณ์ความรู้สึกกันดีกว่านะคะ ตัวอย่างแรกแสดงความสงสัยนะคะ เอ๊ะ เจ้าปุยฝ้ายหายไปไหน อันนี้ก็คือแสดงความสงสัยแล้วว่าปุยฝ้ายของเขาเนี่ยอาจจะหมายถึงสุนัขนะคะ ว่าสุนัขของเขาเนี่ยหายไปไหนนะ ต่อมาตัวอย่างที่สองนะคะ แสดงความดีใจนะคะ ชัยโย พ่อจะพาไปเที่ยวทะเล เห็นไหม อันนี้ก็คือแสดงดีใจ แสดงความดีใจแล้วนะคะ ต่อมา แสดงความตกใจนะคะ ว้าย หนอนอยู่ในแอปเปิล เห็นไหม เขาตกใจว่าหนอนเนี่ยมันอยู่ในแอปเปิลตอนที่เขากำลังจะกินนะคะ ต่อมาแสดงความสงสาร โธ่ สุนัขตัวนี้ช่างน่าสงสาร เห็นไหม สุนัขกำลังตากฝนอยู่แล้วเขาอ่ะก็เกิดความสงสารนั่นเอง ต่อมานะคะ แสดงความประหลาดใจค่ะ ตัวอย่างเลยก็คือ โอ้โห ทำไมฟักทองผลใหญ่อย่างนี้ เห็นไหมคะว่าเขาประหลาดใจว่า โอ้โห ฟักทองเนี่ยมันมันใหญ่จังเนาะ ต่อมาแสดงความเข้าใจหรือรับรู้นะคะ ตัวอย่างประโยคเลยก็คือ อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เอง ต่อมานะคะคำอุทานที่แสดงความโกรธนะคะ ตัวอย่างเลยก็คือ หืม ใครมาตัดกิ่งไม้ของฉัน คำอุทานที่แสดงความเจ็บปวดนะคะ ก็คือ โอ๊ย เจ็บจังเลย เห็นไหมว่าเขาเนี่ยขี่จักรยานล้มนะคะ เขาก็เลยแสดงความเจ็บปวดออกมาด้วยคำอุทานนะคะ ที่คำอุทานของเขาเลยก็คือโอ๊ยเนาะ ต่อมานะคะเรามาสรุปคำอุทานดีกว่านะคะ ซึ่งคำอุทานเนี่ยมีหน้าที่แสดงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเนาะให้คนอื่นได้เข้าใจนะคะ ก็จะมีเข้าใจรับรู้ ตกใจ ประหลาดใจ ผิดหวัง โกรธ สงสาร รำคาญนะคะ แล้วหรือว่าจะเป็นเจ็บปวดนั่นเองนะคะ ก็จะมีตัวอย่างคำอุทานเหล่านี้นะคะ นักเรียนก็สามารถไปอ่านได้นะ ต่อมานะคะ แบบฝึกหัดก็ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัด วิชาภาษาไทยนะคะ หน้าที่ สิบสี่ และ สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดดีกว่านะ อันแรกนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านประโยคที่กำหนดนะคะ แล้วก็สังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ แล้วก็เลือกไปเขียนให้ตรงกับภาพนั่นเองนะคะ ภาพแรกเลยนะคะ ก็คือว่ายกระเป๋าตกน้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาเด็กๆก็ดูภาพนะคะ แล้วก็นำคำไปใส่นั่นเองนะคะ แล้วก็มาตอบตรงนี้ด้วยนะคะ ที่เขาบอกว่า เพื่อนๆได้อ่านและสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ในแต่ละประโยคแล้วคำเหล่านี้เนี่ยเป็นคำประเภทใดนะคะ เด็กๆก็นำมาเขียนนะว่าเรื่องที่เราเรียนเนี่ยคือคำอะไรนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างคำอุทานด้วยนะ มาใส่ไว้ในตรงนี้นะคะ ห้าคำนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ให้นักเรียนหน้าที่ สิบห้า ใช่ไหม ให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นโยงคำอุทานนะคะ ให้สัมพันธ์กับประโยคที่กำหนดนั่นเองนะคะ อันแรกเลยคือคำว่า อ๋อ นะคะ ก็ขีดให้ตรงกับประโยคนะคะ ตัวอย่างเลยก็คือ อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นคือพี่สาวของฉันเองนะคะ เด็กๆก็มาอ่านตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็มาโยงเส้นให้ตรงกับประโยคนะคะ ต่อมาให้นักเรียนนะคะ ขีดคำอุทาน ขีดเส้นใต้คำอุทานในประโยคต่อไปนี้นะคะ แล้วก็วิเคราะห์ว่าคำอุทานนั้นน่ะแสดงความรู้สึกอะไรนะคะ เช่นตัวอย่างอันนี้บอกว่า อ้าว เธอไม่อยากไปเที่ยวแล้วหรือ อันนี้นะคะก็จะมาตอบว่า เอ้ย แสดงความแปลกใจนะคะ ก็เขียนคำว่าแปลกใจได้เลย ต่อมาครูป๊อปจะเฉลยอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือ เฮ้ คุณพ่อมาแล้ว อันนี้นะคะก็คือแสดงความดีใจนั่นเองนะคะ อันนี้ง่ายๆเนาะไม่ยากนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งให้ครูป๊อปทางไลน์ กลุ่มนะคะ หรือว่าไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ